โอ้พ oh, si ี่น้องเอ้ยมื่อนี้ใบเทียนสีแกงโสมอันนันพี่น้องขางัวเนาะพี่น้องเนาะขางัวหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ต้มมาเปื่อยๆเลยพี่น้องโอ้ต้มมึงยาวหนิเลยพี่น้องเอ้ยกำลังต้มนี่เปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยงัวหน่อยพี่น้องงัวหน่อยนี่นี่เนาะพี่น้องเน้องสีเบางก่อนนี่งัวหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ใบเทียนสีแกงโสมด้วยพี่น้องด้วย แกนสมแซ่บกินใส่มะขามพี่น้องใบเตียนมักใส่มะขามนี่มะขามสมเลยพี่น้องเอ้ยหลายผดเลยว่จับม,มาซัมนี่จะหน่อยส้มโปรดเจ็บพ่อหน่อยมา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 กินนมกันพี่น้องบอกเก็บเอาเผื่วเป็นนัวพี่น้องใส่ เส็ปมาต้มแซ่ตแบตมแซ่บหรือว่าไทยเอิญตกเส็ปบัวนน้อง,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 องไม่ได้ไทยเอิญเพราเส็ใส่ไทยเอิญน,นะเนได้

ใส่มาแล้วพี่น้องใส่ก้อนแหละตับหัวซึ่งไค่อาจารย์ใส่ก้อนอะไรบางอย่างนี่ตอนต้มเนาะใส่ตอนต้มเลยความแซ่บแซ่บนัวๆพี่น้อง i mm. โอ้ที่น้องเอ้ยอืมสมคักสมคักสมขักเนี่ สมครับสมแน่พี่น้องไปเทียนใส่ขามสมแได หงัวงัวน้อยอีหลีนะพี่น้องเอ้ยน้อยๆบ่ใหญ่ปานได๋เจ้ c ขายบิงตีนต้มมงยานี่แหละเปื่อยแล้วพี่น้องประมาณ2-3นำนี่แหละต้มเปื่อยแล้วบ่นี่โอ้ยนสิเปื่อย 弄，你弄。 Ui, tè ngoan quá, qua Ta mới Không dám มาพี่น้องมามากินนลำกันพี่น้อง <c oughs> สุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วขางวัวขางวัวขางวัวน้อยหลอมขังวัวน้อยกินสุกแท้พี่น้องเอ้ยเจอข้าวคายอยู่ตลาด

sự nhoát, quay khắc quay nè, nhằm hơn cứ đù với nhang thì nó, chạy mặt, mặt lắm, không sẻ, ô, nằm, nằm ารวมกันตอนหับเบาตกตากลับมาจากเฮียนน้องพี่น้องเนาะกลับมาจะาหุ่นเหี้ยนตอนหับพี่น้องเ à, อ้ยอ่าพอฟอฟอบัโพอดีเลยโอ้ต้มแซ่บพี่น้องเอ้นยน่าจะต้มแซนะ่าานะเอบเนาะภาษาไทยเนาะเรืยกว่าโบแมนโบบาเซนบาเซนนะ้าหูนะภาษาไทยต้มยำต้มย,ยำแซ่บ ต้มยำกุ้งสอลืมแล้ว่เกียนฮู้จักอยู่ว่าคนไทยเอินอันนี้พว่าลืมกเขาเอินนั่นแหละอเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนมาเบิ่งนํากันพี่น้องเ้สูตรพี่น้องจะได้พี่น้องนรากาวว่าพอสิได้อยู่บ่พี่น้องเสร็ตาเนาะพี่น้องเนาะน แม่นบ่บ no, no. ่ตกตาเสียบบ่สิเາี่ยີบ่แม่นนะเสียบบ่เส้นนี่พี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเตรียมการสิขอจุคลิปตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็คือเก่าเนาะก